มาจ้ะพี่น้อง มาทอดไข่ใส่ชะอมกันจ้า มาเฮ็ดกับข้าวแลงนำกัน มืดแน่เด้อ พี่เด้อน้องจ๋า บ่ไฟกะบ่อันนั้น เกือบไหม้ บ่แต่ว่า โอ้ มาเนาะจ้ะพี่น้อง มาต่อกัน ผัดกะเพราซี่โครงกระดูกอ่อน ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่พริก วันนี้ใช้เป็นพริก วันนี้ใช้เป็นพริกสด พริกสดกับตำพริกสดกับกระเทียม สิได้ให้เขาติดไฟให้อยู่พี่น้องเอ้ย จั่งแม่น ใส่หมูลงไป สิได้ให้เขาติดไฟให้อยู่ดอก ยามเฮ็ดกับข้าว แสงสว่างบ่พอ ต้องใช้ไฟฉายส่อง ตรงนี้ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เห็นอยู่เนาะจ้า บ่เผ็ดนี่ ก็เผ็ดอยู่ดอกเนาะ บักพริกมันเผ็ด มันบักพริกกะเหรี่ยง กับบักพริกแดงจินดาใส่นำกัน เผ็ดอยู่แน่ คั่วหมูให้มันอันนี้ก่อนเนาะ รวนหมูให้มันผัดหมูให้มัน สุกก่อนแล้วเราค่อยปรุง ให้มันหอม กินกับชะอม ไข่ทอดชะอม องค์ชายเขา request มาว่าอยากกิน ให้มันสุกก่อน จังปรุงเนาะพี่น้อง มืดแน่ยังแน่ก็เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อยู่นำกันมาเบิ่งวิธีผัดกะเพรา ซี่โครงหมูอ่อนสัก 3-4 นาทีหรือ5 นาทีก็จะขอบพระคุณมากค่ะแล้วค่อยออกเนาะจ้าพี่น้องค่อยถิ่มจดหมายจดหยังไว้ก็จะก็ว่ากัน อีกสักมื้อสองมื้อครอบครัวพาแซ่บจังสิกลับไปหาพี่หาน้องเด้อจ้ะ กลับไปไวหลายบ่ได้ศึกษากฎของที่อยู่กันดีๆเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวโกรธอย่าฟ้าวเครียดกันเด้อ ให้มันชัวร์ๆจังกลับไปหากันเนาะพี่น้องจ๋า มันจังสิอยู่นำกันได้โดนๆ คันเฮาใจร้อนหลายเฮาก็สิ บ่มีหมู่มีพวก ใจเย็นๆใส่ผงเยซูลงไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลา เอาไฟเฮ็ดไฟให้แหน่เด้อหม่องนี้มื้ออื่นน่ะ บ่เห็นหุงเลยยามเฮ็ดกับข้าวนี่แหม มาติดไฟให้แหน่ดวงหนึ่งหม่องนี่ บ่เห็นหุงเลยเฮ็ดกับข้าวนี่ แนมหาหยังก็บ่เห็นบ่พ้อ บ่แซ่บนี่ก็สิโทษแสงแน่เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ตาบ่ค่อยดี แต่ก็แซ่บคือเก่า มาเด้อ ไผอยากมากินข้าวนำครอบครัวพาแซ่บ มาหาข่อยสิเฮ็ดกับข้าวให้กิน เฮ็ดแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บฉบับของข่อย แต่บ่รู้ว่าแซ่บสำหรับคนอื่นบ่จ้า ทำกินเองก็ว่าแซ่บเอง เป๊ะเวอร์ ลืมใส่น้ำตาลตัดหน่อยนึงพี่น้อง แต่แฟนบ่กินน้ำตาลนี่ แต่ก็ต้องตัดของพวกนี้ กับข้าวไทยๆ มันต้องตัดนิดนึง คันบ่ตัดนี่ รสชาติมันบ่ได้จ้ะ คุณน่ะ จวดจวดเลย ข้าวมาชิมเบิ่งข้าว มันสุกไป มาชิมเบิ่ง สุกละมั้ง ชิมดู อ่ะ ฮะ เป็นยังไง รสชาติ
แต่เค็มอยู่นะ
อ๋อ เค็มหน่อยๆ กินกับข้าวก็สิพอดีเนาะพี่น้อง ใส่กะเพราจ้ะพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ยั่วบ่จ๊ะ ยั่วบ่จ๊ะ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ยั่วยั่วเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ